นี่ค่ะพ่อไก่บ้านนี้เป็นพ่อของเขานะคะ นี่คือแม่ไก่ไข่เนาะ ไก่ไข่ผสมกับไก่พื้นเมืองเนี่ยค่ะ จะมีขนาดตัวที่โตกว่านะคะ แต่ที่สำคัญเลยที่ปังปอนอยากรู้ก็คืออยากทราบว่าเขาสามารถที่จะให้ไข่ได้เหมือนกับแม่ไก่ไข่หรือไม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปังปอนช่องแคคตัสเปื้อนฝุ่นค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะปังปอนจะพาทุกท่านมาชมลูกของไก่ไข่ที่ผสมกับไก่บ้านนะคะ ที่ปังปอนได้มีการนำไข่ของเขาไปทดลองฟักดูนะคะ ตอนนี้ลูกไก่ก็มีอายุได้1 เดือนครึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวปังปอนจะพาไปดูเนาะก่อนจะพาไปดูลูกของเขาค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาแวะดูพ่อของเขาก่อนนะคะ ที่เป็นพ่อไก่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะพ่อไก่บ้านนี้เป็นพ่อของเขานะคะ ก็เพิ่งเป็นหนุ่มไม่นานค่ะ ผสมกับไก่ไข่ไปช่วงนั้นนะคะ ก็ทำให้ได้ลูกไก่ออกมาเยอะแยะเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะปังปอนก็ต้องทำการขังพ่อของเขาไว้นะคะ แยกไว้ต่างหากเนาะเพื่อไม่ให้เขาไปผสมกับไก่ไข่ค่ะ ไม่งั้นไข่ไก่ที่ได้จากแม่ไก่ไข่ฟักออกมานะคะ จะทำให้ได้เป็นไข่ที่มีเชื้อค่ะ แล้วก็สามารถที่จะฟักออกมาเป็นตัวได้นะคะ ทุกคน ซึ่งปังปอนก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะเพาะลูกไก่ไข่ผสมไก่บ้านตั้งแต่แรกเนาะ แต่ว่าด้วยอุบัติเหตุเนาะ ตอนนั้นปังปอนเลี้ยงพ่อไก่ตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็กๆนะคะ ได้มาจากญาติเนาะ ญาติให้มาเลี้ยงนะคะ เพื่อที่จะมาเลี้ยงคู่กับแม่ไก่ที่เป็นไก่บ้านนะคะ ทุกคน ตอนนั้นไก่บ้านของปังปอนคือได้มาแบบไม่ตั้งใจเนาะ เนื่องจากว่าญาตินำมาฝากแล้วเขาก็จะนำไปทำเป็นน้ำยาขนมจีนกันค่ะทุกคน ปังปอนเห็นก็สงสารมากนะคะ ก็เลยได้ขอไถ่ชีวิตของแม่ไก่บ้านตัวนั้นไว้นะคะ แล้วก็ได้นำมาเลี้ยงไว้จนเท่าทุกวันนี้นะคะ ตอนนี้แม่ไก่บ้านก็มีลูกแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ลูกของเขาโตขนาดนี้เลยลูกดกมากนะคะ คอกแรกที่เขาฟักไข่ออกมาก็คือ 11 ฟองเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะฟักไข่ออกมาได้ทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ทุกคนได้เป็นลูกไก่ทั้งหมด 11 ตัวเลยจากไข่ 11 ฟองนะคะ ถือว่าแม่ไก่ฟักไข่เก่งมากๆค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของลูกไก่บ้านนะคะ อันนี้เป็นลูกไก่บ้านเลือดร้อยนะคะ ก็คือได้จากแม่ไก่บ้านผสมกับพ่อไก่บ้านนะคะ นี่ก็คือผลงานของเขานะคะ เป็นลูกชุดแรกเนาะ ไก่บ้านที่เห็นอยู่นี้ลูกของเขามีอายุ 3 เดือนเต็มแล้วนะคะ ทุกคน เพิ่งมีอายุครบ 3 เดือนนะคะ ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวปังปอนจะพาไปดูเนาะนี่ก็คือแม่ไก่ไข่นะคะ ทุกคนที่ปังปอนมีการเลี้ยงไว้ที่สวนนะคะ เพื่อที่จะบริโภคไข่นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อบริโภคไข่ค่ะ แล้วก็เหลือจากการกินก็มีการจำหน่ายออกไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยอดจองไข่ปังมากค่ะทุกคนมีจองเข้ามาปังปอนครั้งยอดส่งตอนนี้ก็คือ 12 แผงนะคะ ทุกคนถือว่ายอดสั่งออเดอร์ปังมาก จากการเลี้ยงไก่ไข่เพียง 33 ตัวเท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนปังปอนเลี้ยง 40 ตัวนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยอุบัติเหตุเนาะถูกสุนัขกัดบ้างอย่างเงี้ย เวลาที่เขาหลุดออกจากเล้านะคะ เพราะว่าที่สวนของปังปอนจะเลี้ยงไก่แบบปล่อยนะคะ ให้เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะ ก็คือจะปล่อยในพื้นที่ควบคุมนะคะ ทุกคนจะมีตัวเล้าของเขาแล้วก็พื้นที่โซนเดินเล่น relax ของเขานะคะ ช่วงเย็นๆปังปอนก็จะปล่อยให้เขาออกไป relax ด้านนอกได้ นี่ก็คือโซนที่เป็นโซนเล้าของเขานะคะ ทุกคนเขาจะเข้ามาในช่วงของการวางไข่นะคะ นี่ก็มีไก่หลากหลายชนิดมากค่ะ ทุกคนที่เข้ามาอยู่รวมกันเนาะเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่นะคะ แล้วก็จะมีไก่หลายๆสายพันธุ์มากค่ะทุกคน จริงๆก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ ที่จะเลี้ยงรวมกันทุกๆสายพันธุ์นะคะ แต่เนื่องด้วยว่าน้องๆยังเด็กอยู่นะคะ ปังปอนก็อาศัยเลี้ยงรวมกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เล้าของปังปอนที่จะทำการขยายแล้วก็ รองรับการแยกเลี้ยงนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำเล้าเพื่อแยกออกไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ปังปอนก็จะค่อยๆอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียหรือเป็นแนวทางให้กับท่านใดได้เนาะหรือท่านใดมีข้อเสนอแนะค่ะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาเสนอแนะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ ในช่องทาง YouTube ตรงนี้ได้เลยนะคะ ปังปอนก็ยินดีมากๆค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวปังปอนพาไปดูลูกไก่ไข่นะคะ ที่ผสมกับไก่บ้านค่ะทุกคน นี่คือแม่ไก่ไข่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย นี่ค่ะทุกคนนี่เป็นลูกไก่ไข่ผสมกับไก่บ้านค่ะ เป็นผลงานของแม่ไก่กับพ่อไก่เนาะตอนนี้น้องๆอายุ1 เดือนครึ่งแล้วค่ะทุกคน เริ่มฟักออกมาจากไข่ช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเด็กๆแข็งแรงมากค่ะ ถ้าเทียบกับ ไก่พื้นเมืองร้อยนะคะ เลือดร้อยเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าขนาด ต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะคะ ทุกคนไก่ไข่ผสมกับไก่พื้นเมืองค่อนข้างที่จะโตเร็วกว่าเล็กน้อยนะคะ เท่าที่ปังปอนสังเกตดูเนาะดูสิคะไซส์1 เดือนครึ่ง เทียบกับไซส์3 เดือนนะคะทุกคน อันนี้เลือดไก่พื้นเมืองร้อยเนาะ อันนี้เป็นลูกไก่ไข่ผสมไก่พื้นเมืองนะคะ ที่เห็นอยู่ในสุ่มตรงนี้ หน้าตาของเขาก็คล้ายๆกับ ไก่ไข่บ้าง หรือว่ามองๆไปก็คล้ายๆกับไก่พื้นเมืองบ้างนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าน้องเป็นเลือดผสมเนาะ แต่ว่าในเรื่องของความสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็โตเร็วกว่าไก่พื้นเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย ระหว่าง 1 เดือนครึ่งกับ 3 เดือนค่ะทุกคน ส่วนในเรื่องของลักษณะภายนอกจะเห็นเป็นสีขาวนวลๆนะคะ ผสมกับสีน้ำตาลค่ะ ที่เป็นสีของแม่ไก่ไข่เนาะ หรือว่าบางตัวก็อาจจะมีเป็นสีดำ ปนๆขึ้นมาให้เห็นนะคะ นี่ก็คือเป็นสีของไก่พื้นเมืองนะคะ แข็งแรงมากค่ะทุกคน ปังปอนเลี้ยงแยกไว้เนื่องจากว่าตอนนี้พื้นที่เลี้ยงของปังปอนค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะคะ ทุกคนไม่อยากให้เขาออกมาผสมกับไก่ที่มีไซส์ใหญ่นะคะ ก็อาจจะทำให้เขาได้รับอันตรายได้เช่นโดนจิกอย่างนี้เนาะปังปอนก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวโตมากกว่านี้ค่ะ พอที่จะดูแลตัวเองได้ปังปอนก็จะเริ่มปล่อยให้เขาออกมาอยู่ด้านนอกเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านในไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะแม่ไก่ไข่ของเราค่ะทุกคน ลูกของเขาก็สีคล้ายๆกับเขานะคะซะส่วนใหญ่เลยเนาะลูกส่วนใหญ่ของเขาจะมีลักษณะสีคล้ายๆกับไก่ไข่มากกว่าไก่พื้นเมืองนะคะ ทุกคนแต่ก็จะมีลักษณะของสีไก่พื้นเมืองปะปนเข้ามาในสีขนให้เห็นบ้างนะคะสำหรับลูกไก่บางตัวเนาะบางตัวก็ไม่มีสีดำนะคะคือจะไปทางโทนสีแม่ไก่ไข่เลยทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนทั้งตัวของเขาเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ไม่มีสีดำเลย จะเป็นสีของไก่ไข่นะคะ ทุกคนเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลผสมกับสีขาวเนาะ แข็งแรงมากค่ะ ก็จะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียผสมกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะแยกเพศได้ชัดเจนนะคะ ทุกคน แต่เบื้องต้นปังปอนก็จะมองดูจากหงอนเนาะ บางตัวก็จะเป็นหงอนเล็กๆ บางตัวก็หงอนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูตอนโตนะคะ ทุกคนว่าเขาจะให้เพศผู้หรือว่าเพศเมียมากกว่ากันนะคะ นี่ก็คือลักษณะของลูกไก่ไข่ผสมไก่บ้านค่ะทุกคนปังปอนก็มาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับท่านใดที่ยังสงสัยว่าสามารถฟักได้ไหมแล้วก็ลูกของเขาจะมีลักษณะอย่างไรจะเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงแค่ไหนนะคะ คำตอบก็คือเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงได้เหมือนกับไก่ทั่วไปเลยนะคะ ที่ปังปอนเลี้ยงมายังไม่มีป่วยตายเลยนะคะ ทุกคนจะมีก็คือโดนไก่ตัวใหญ่นะคะ จิกแล้วก็ตายนะคะ ทุกคนปังปอนลองปล่อยอยู่3วันนะคะ ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าถูกแม่ไก่นะคะ ที่เป็นไก่ตัวโตกว่า แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเนาะจิกเขานะคะทำให้เขาบอบช้ำแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ทุกคนก็เป็นที่น่าเสียใจมาก ปังปอนก็เลยต้องทำการควบคุมเช่นเดิมนะคะ โดยการนำลูกไก่มาอยู่ในสุ่มเพื่อแยกออกจากไก่ใหญ่ก่อนนะคะ ทุกคน แข็งแรงมากๆค่ะ กินเก่งมาก แต่เป็นข้อดีก็คือ เขาจะสามารถเจริญเติบโตได้เร็วกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไปนะคะ ทุกคนโตเร็วกว่านะคะ นี่คือเด็กอายุ1เดือนครึ่งเท่านั้นนะคะ ลูกไก่อายุ1เดือนครึ่งเท่านั้นค่ะ เทียบกับไก่พื้นเมืองที่มีอายุ3เดือนเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปังปอนลองจับลูกไก่ไข่นะคะ มาลองเทียบให้ดูนะคะ กับเจ้าไก่พื้นเมืองค่ะ ว่าขนาดของเขาต่างกันขนาดไหน ก็จะมีต่างกันให้เห็นนะคะ ทุกคนแต่เมื่อเทียบอายุแล้วอายุเขาห่างกันตั้งเดือนครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะจะโดนจิกแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะขนาดของเขา ถือว่าไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับลูกไก่อายุ1เดือนครึ่งกับ3เดือนค่ะ จะพบว่า ไก่ที่มีอายุ3เดือนที่เป็นไก่พื้นเมืองเลือดร้อยนะคะ มีขนาดตัวที่โตกว่าไก่ผสมนะคะ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่เมื่อเทียบอายุแล้วก็คือถ้า3เดือนคิดว่าไก่ไข่ผสมกับไก่พื้นเมืองเนี่ยค่ะ จะมีขนาดตัวที่โตกว่านะคะ เมื่อเทียบที่ขนาดอายุเท่ากันเนาะ คิดว่าลูกไก่ผสมเนี่ยพันธุ์ผสมเนี่ยจะมีขนาดที่โตกว่าไก่พื้นเมืองเลือดร้อยแน่นอนนะคะ ทุกคน แข็งแรงมากค่ะ สามารถกระโดดบินแล้วก็คุ้ยเขี่ยได้เหมือนกับไก่ปกติทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตอนโตอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสีของลูกไก่ที่ได้จากพ่อไก่บ้านผสมกับไก่ไข่เนี่ยจะมีลักษณะ สีขนที่เปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะ มีลักษณะลำตัวที่ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ทุกคนจะ ใหญ่กว่าไก่พื้นเมือง หรือว่าจะเล็กกว่าไก่พื้นเมืองหรือขนาดเท่ากันนะคะ ต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน แต่ที่สำคัญเลยที่ปังปอนอยากรู้ก็คืออยากทราบว่าเขาสามารถที่จะให้ไข่ได้เหมือนกับแม่ไก่ไข่หรือไม่นะคะทุกคน จะให้ไข่ได้เหมือนกันไหมหรือให้ไข่ลดลงหรือให้ไข่คล้ายๆกับแม่ไก่พื้นเมืองนะคะอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามของปังปอนเนาะ เพื่อที่จะรอดูนะคะว่าเขาจะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะทุกคน ลูกไก่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ด้านซ้ายนี่คือไก่ผสมนะคะด้านขวานี่คือลูกไก่ พื้นเมืองเลือดร้อยนะคะทุกคนเอาตีกันแล้วอ้าวอย่าตีกันลูกเนี่ยค่ะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะทุกคนเมื่อกี้ปังปอนก็เทียบไซส์ให้ดูเฉยๆเนาะพอดีเห็นเขาบินขึ้นมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะคะลูกไก่พื้นเมืองตัวนี้ดุด้วยนะคะทุกคนคือแบบ เราเดินผ่านอย่างเงี้ยจิกเท้านะคะเนี่ยค่ะขนาดจับก็ยังแบบมีจิกมือ โอ้โหดุมากค่ะ ขนาดลำตัวของลูกไก่ไข่ผสมไก่พื้นเมืองค่ะเมื่อเทียบกับไก่พื้นเมืองเลือดร้อยนะคะต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นค่ะทุกคนแต่เมื่อเทียบที่อายุนะคะอายุห่างกันถึงเดือนครึ่งเลยค่ะ ถือว่าลูกไก่ผสม มีการเจริญเติบโตได้รวดเร็วกว่าไก่พื้นเมืองนะคะ โอ้โหแข็งแรงมากค่ะทุกคนปังปอนเปิดสุ่มไว้แล้วคือเขาบินขึ้นเลยนะคะ ปล่อยไว้รวมกันไม่ได้นะคะตอนนี้เพราะว่าออกมาเดี๋ยวมาจิกมาตีกันนะคะ เมื่อกี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจิกเขาตีกันกับไก่พื้นเมืองนะคะ ไก่พื้นเมืองแข็งแรงมากค่ะทุกคน แข้งขานี่คือแข็งแรงมาก สมบูรณ์มากค่ะ เดี๋ยวพามาดูแม่ไก่พื้นเมืองเลือดร้อยนะคะที่ปังปอนมีเลี้ยงไว้หนึ่งแม่ค่ะตอนนี้ เนี่ยค่ะเขากำลังกกไข่ค่ะทุกคน ผ่านมา3 เดือนนะคะ แม่ไก่มีการวางไข่ชุดที่2แล้วค่ะทุกคนถือว่าไข่ดกไข่เก่งมากๆค่ะทิ้งช่วงระยะเวลาห่างกันเพียง3 เดือนเท่านั้นค่ะแม่ไก่ก็ทำการวางไข่เพิ่มแล้วนะคะเป็นชุดที่2ค่ะแต่ว่าชุดที่2นี้ปังปอนคาดว่า น่าจะไม่ได้ลูกไก่หรืออาจจะได้ลูกไก่น้อยมากๆนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นปังปอนไม่ได้ให้แม่ไก่ผสมกับพ่อไก่บ้านนะคะปังปอนขังพ่อไก่บ้านไว้ป้องกันการผสมกับแม่ไก่ไข่นะคะก็เลยทำให้แม่ไก่พื้นเมืองเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการผสม จากไก่ตัวผู้นะคะ เพราะว่าไก่ตัวผู้ของปังปอนที่พร้อมผสมในตอนนี้ก็จะมีเพียงไก่พื้นเมืองเท่านั้นนะคะ ทุกคนกับพ่อไก่แจ้เนาะแต่พ่อไก่แจ้มีขนาดลำตัวที่เล็กกว่าแม่ไก่พื้นเมืองมากๆทำให้ไม่สามารถผสมกันได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ แย่งรังไข่กันค่ะทุกคน แม่ไก่ไข่ก็คือเขาฟรีสไตล์เนาะจะเดินไปเล้าไหนหรือว่าพื้นที่เล่นโซนไหนก็สามารถทำได้เนาะเขาก็จะอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาแย่งรังไข่กันแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าแม่ไก่ไข่เนี่ยคือเขาวางไข่เสร็จเขาก็จะออกไปนะคะ ไม่ได้มานอนกกไข่เนาะเนื่องจากว่าด้วยธรรมชาติของเขาคือแม่ไก่ไข่เขาจะไม่มีการกกไข่นะคะ ไม่เหมือนกับแม่ไก่พื้นเมืองค่ะ แม่ไก่พื้นเมืองเมื่อเขาวางไข่เสร็จเขาก็จะทำการกกไข่นะคะ เพื่อที่จะฟักลูกออกมาเป็นตัวค่ะ โอ้โหสวยงามมากค่ะทุกคน แม่ไก่ของเรา โอเคค่ะทุกคนถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปังปอนด้วยนะคะ เดี๋ยวปังปอนมีความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ปังปอนก็จะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังเช่นนี้อีกค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ